สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะทำพิธียกเสาเอกบ้านยายนางนะครับ แต่วันนี้เราจะทำพิธีสวดถอนก่อน โดยเป็นกระทงหน้าวัวนะครับ ขันหมากเบงหลวงนะครับ 8 ทิศ 7 ชั้นนะครับ แล้วก็ขนมหวานผลไม้รากไม้นะครับ นี่ เครื่องยกเสาเอกนะครับ ไปสั่งร้านสังฆภัณฑ์เขาก็จะจัดเตรียมให้เลยนะครับ ก็เป็นอิฐเงินอิฐทองอิฐนาคนะครับ แล้วก็แผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะครับ แล้วก็พวกไม้มงคลต่างๆ 9 ชนิดนะครับ รวมเพชรนิลจินดานะครับ อันนี้ไม้มงคล 9 อย่าง ทองคำเปลวติดนะครับ เบี้ยนะครับ เบี้ย 9 อย่าง นี่นะครับมีดู นี่ก็เบี้ยอีกใหญ่อีก 9 อันนี้ก็จะเป็น ผ้าเจ็ดสีนะครับ นี่ทอง มีจาน นี่นะครับ มีเหล้าขาว น้ำเปล่าขันห้า ข้าวตอกดอกไม้นะครับ อักกวักฝ้ายนะครับ อย่างที่จินบอก อันนี้จะใส่เสาโทนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้ใส่ใหญ่เลยพอดีซื้อมานานแล้ว แล้วก็ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ นะครับ จะเป็นกระทงหน้าวัวอีกแบบหนึ่งนะครับ เสียบด้วยไม้นะครับ ไม้นี่ก็จากความสูงนะครับ ไม้ที่เสียบจากดินนะครับ ความสูงจะเท่ากับ เกินหัวเจ้าบ้านนะครับ ในกระทงก็จะมีข้าวดำข้าวแดงข้าวขาวนะครับ และก็ ขมักกอกยานะครับ ดอกไม้เทียนคู่เสียบไว้ 4 ทิศนะครับ แล้วก็อาจารย์ผู้เป็นพราหมณ์นะครับ เขาก็จะมาสวดถอนนะครับ สวดถอนตาดินก่อน แล้วค่อยทำพิธียกเสาเอกครับ
มาสาธุ เอาไปไต่ธูปในกระทง กระทงละสองดอก
ก็พราหมณ์คนเดิมนะครับ อาจารย์เต้นะครับ
เอาทูบบ่
อันนี้จะทำพิธีสวดถอนก่อนนะครับ จุดธูป2 ดอก เทียน1 เล่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมันจะทิสังราชาทัตตาลโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนา งสุนาตุเมพันเตสังโฆโยโสสังคเสนะนะถอดโมทรพุทธครทาเคลื่อนยาเลื่อนหลุดหายสวาหายา
ทำพิธีสวดถอนนะครับ อย่างที่จินบอกนะครับ สี่มุมเลย อันนี้ยาจุดธูป16 ดอกนะครับ ปักใส่ผลไม้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนันตุพนตุ เยเทวาดุลาสังฆาสมหคตาม <coughs> ดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายอันภายบนมีพญาอินทาธิปติลัตเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งโสลาสาพรมตนทาลงวิมานเลเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงรัชมีพุนพุงตนมีรัชมีหุงเวหา พระลาหูอาสุรินทาตนมืดฟ้าวงเวหนตนทะลงวิมานผาสาท กับทางในอากาศมีดาวจาตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาทัตตาลัทธาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปักขา พญากุเวลุลัดเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพพยดาเจ้าทั้งหลาย อานใหญ่ยังอยู่คู่ผู้ผาสัตตบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาท กับทางพญานาคราชเทือนฟังนาทีหลวง พวงกุมพันและหลิงลำตนพร้อมพำภายจากกูวิญญาณตนทะลงวิมานเตรียมทอ กับทั้งพ่อพญายมมาลาดเจ้าหอนดาดีนางธรณีนอนแนบนำทุกเกินกรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาอยู่ต้องตามมนุษย์สุดแห่งหนในเมืองคนวังวนและยันนำถูกเตือนธรรมและหินผา นายไพหนาและยันกวงผืนแผ่นแปนปัตตภีทั้งโบคารณีและยอมยา ทุกแรงหลามหาไมนิโคตโพสีทั้งเจดีและแก้วกู ตนหักษาอยู่ในศาสนาตามประเทศคือว่าเขตดาวราชธานี ในเมืองเวียงจันทบุรีลานสาง ทางหลวงกวงและหลวงฮีไตลีผีเนื้อผ้าใดผ้าดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาเด่นแก้วเป็นเขต กับทางในประเทศเฮ็ดห้องต้องอาณาเทพดาเจ้าทั้งหลายตนหักษายังพระธาตุพนมบรมบเจดีย์กับปณคีรีเป็นเขา อีกทั้งเทพยดาเจ้าตนหักษายังบวรละพระพุทธศาสนาในขอบเขตกันทาสีมาเมืองหนองหานละ จากสากลนครแห่งนี้อันมีพระธาตุเชิงซุ่มบอนซุ่มนุ่มหอยพระบาท กับยังเทพดาเจ้าทั้งหลายตนสถิตในเมืองอากาศเมืองแม่นแดนสวรรค์กับทางเทพดาเจ้าพร้อมกับกันนันสถิตใหญ่ยังอยู่คู่ดินดอนสถานที่แห่งนี้ ในบ้านบัดนี้พุงขาทั้งหลายทั้งเจ้าเฮือนและเจ้าซานหากแต่มีคำมักคำปรารถนา จากประกอบพิธีการยกเสาแหกและเสาขวนตามประเพณีบูฮานตั้งแต่เก่า จึงขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลายตนสถิตหลายยังไงนั่งเมืองโลกธาตุจงเสด็จแต่เมืองอากาศลงมาหับเอายังเครื่องกิยาบูชาผู้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อ่านได้แต่งสักกามาไหวแก่ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นสักขีพยานประทานพร หายในการเริ่มก่อสร้างเฮือนซานมื้อนี้เป็นมื้อดี ให้เกิดแก่แต่สิริพิพัฒมงคลต่อไปภายหน้าก็ขาเทิน สุนันตุพลโตเยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ฟุ้งรักษาวัดวาหามบ้านเฮือนผู้พาป่าไม้ทั้งเจ้าเย้าเจ้าเฮือนเจ้าที่เจ้าฐาน มื้อนี้เป็นมื้องามยามดีแล้วเด้อทางเจ้าเฮือนเจ้าซานได้ถือเอามื้อนี้ เป็นมื้องามยามดีตรงกับวันที่3เดือนมีนาคมปีพระพุทธศักราช 2565 ตามคัมภีร์สุริยาตคัมภีร์จันทรคติถือว่าเป็นมือ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่สร้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำ ได้จัดแต่งเครื่องสักการะบูชามีพานหมากไม้นานาขันห้าและเครื่องสักการะบูชาเหล่านี้มาถวายแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายมีทวยเทพเทวดาสถิตอยู่ในฟากฟ้าและพระภูมิเจ้าที่ดวงวิญญาณบรรพชนบรรพบุรุษทั้งพระนางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ เมื่อนี้สิได้ยกเสาแหกเสาขวัญเสาเอกเสาโท ขอเจ้าทั้งหลายจงสิริลีลามหาปยังเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายทั้งมวลนั้นนี้ เลี้ยวเลจงปกปักรักษาคุ้มครองอนุโมทนาให้โชคให้ลาภเจ้าเฮือนเจ้าซาน เฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วความเจ็บบ่ให้ได้เฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วความไข้บ่ให้มี เฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วเป็นเฮือนมูลพระอินทร์ปั้นแต่งเฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วเป็นเฮือนแก้วเฮือนคำ เฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วกินบริบกจกบริลงเฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วบริล่มเป็นวังเฮือนหลังนี้สร้างขึ้นแล้วบริพังเป็นห่วยมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งเจ้าเฮือนเจ้าซานตลอดจนนายช่างผู้มาเหตุการณ์เหตุงานสถานที่นี้ญาติพี่น้องผู้มาร่วมพิธีให้เขาโชคเขามาในเขาร่ำเขารวยเด้อตั้งแต่นี้ไปแรกแหกแต่นี้ไปหน้ามีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีให้ดีทั่วคู่ตัวคู่คนเด้อสา
สาธุสาธุสาธ
ธุ อ้าวนี่มาบัดนี้
ุ มาจากกรุงเทพโดยตรงนะครับน้องยิ้มนะครับมาทันเลยนะครับ
อธิษฐานซะก่อนเอา
มายิ้มมาเลยเนี่ยกับยาเนี่ย
สาธุนบลงไปสลุมพวก อ้าวสิได้วางเสาเข็มเด้อไม้มงคลเก้าชนิด ปักลงไปนี่ให้แน่นอึ้งตึ้งลมต้องบอยติ่งเด้อเป็นลักไม้ขาวเป็นห้าวไม้เกณฑ์ มีแต่เครื่องค้ำของคูณที่ลงในหลุมมันนี่เป็นสิริมงคลได้เอาให้นายช่างเป็นตัวแทน อันตอกลงไป นายช่างตอกตามเข็มนาฬิกาเด้ออ้อมเท่าที่มันใช่ครับ
มาทันเนาะยิ้มเนาะ
เจ้าของเฮือนกาสุใกล้ไรหลุม
<laughs>
ก็ลงไปซอยสร้าง ไปตอกใส่
นี่ตอกตามเข็มนาฬิกาวะอาจารย์
เป็นทักษิณาวัตรเพราะว่าทิศมงคลก็คือการวนไปตามเข็มนาฬิกาคันแม่นว่า อุตราวัตรคือการเวียนซ้ายเห็นบอกคือเขาขึ้นเมนถือว่าเป็นอัปมงคลนั้นการเวียนไปตามเข็มนาฬิกาคือจังเขาเวียนเทียนคือทักษิณาวัตรหมายถึงว่าเป็นทิศที่มงคล โอเคต่อไปอิดลงไปเลย
อีกเงินอีกทองอีกนา
สาธุ ช่างเก่าออกจากกล่อง
ออกจากกล่อง
เลย
อันนี้แกะ
อ่ะอันนี้
เอาลงน้ำเพิ่นเว้า
รวยหนุน
เอาหนุนน้ำหนุนน้ำ
เงินหนุนทอง
นี่แต่ญาติพี่น้องนะครับ
รวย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 
เอาลงไปทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็แกะออกเลยมันอยู่ในถุงในถุง
เบี้ย มือเพชรนินจินดา
อย่าขอ3 ตัวเด้อขอ6 ตัวรถ
เอา6 ตัวไปเลย
รางวัลที่หนึ่งผู้แล้วเนาะจานเนาะ
รางวัลที่หนึ่งไปเลย
เอาจัก2-3 ใบก็พอ
บ่มีเงินสร้าง
เอาเด้อคุณยายนี่เด้อให้ลูกให้หลานเด้อ
ช่างวางไว้เป็นวงกลมอ้อมหลุมเลย เดี๋ยวช่างเหยียบนิดนึงครับอย่าให้แผ่วจากกลางหลุมมาสาธุ เป็นสิริมงคลความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อเอาหยิบหนึ่งก็จะเพิ่งใส่ลายได้
ยิบน้อย
ผู้เขาได้ใส่หลายพันคือจังหวะ เบิ่งผู้เขา ถือหลายใบ ใส่เงิน2 ปีพอหมดเนี่ย
เอาบันนี้เงินที่เฮาแจกนี่ก็ว่านลงไป
ใส่เงินมื้อละ 500,000พุ่นบ่ อ๋อ
เย็บอย่าเพิ่งเมดแต่อีกลุมโทเดี๋ยวบดวันบ่สาจานลุมเดียวเลย อย่าเพิ่งเมดเด้อพอ นิดนิดหน่อยพอ
โอ้ลืมเอาพักละ
พอนิดนิดหน่อยพอ
ยกโสมเสาเนาะ
เอาไว้ใส่เตานั่นนะ
ครับนิดนึง
มัดกระพึ่งออกแล้วเนาะดึงออกยกไป
เอาเงินเบิดบ่เงินอยู่ไหนเอาลงไปเลยนี่อ้าว
เสาโทนะครับเสาโท
จ้านิดเดียวนิดเดียวพอละ เดี๋ยวค่ะ สิได้แหกเสาได้พอเป็นตะเพณีแต่เก่า นี่แต่พ่อแม่พาทองนี่แต่คองพ่อแม่พาย่างเด้อสิยกเสาเอกเสาโทล่ะอ้าวเจ้าเฮือนเจ้าซานเอ้ยมามื้อนี้ก็ได้เนาะได้เสางามสิปุกเฮือนปุกซานล่ะสิเอาบอดจุกุหมูสีนี่บ่
บ่เอาบ่เอา
เอาเนาะบ่ได้ขัดเนาะ เอาบอดจิกิห่างนาคนี่บ่สั่น
บ่ บ่บ่
เอาบอดปลายไม้ห้อยถุงเงินล้านเงินแสนนี่เนาะ
เอาเนี่ยละดีงาม
เอาเด้อเจ้าเฮือนเจ้าซานว่ามัดเอาเยอะ มามัดเอาเลย พี่มามัดฝ่ายตรงนี้จะก่อน แล้วก็เอา กล้วยต้นอ้อยใส่ นี่เนี่ยเอาตัวฝ่ายนี่มัดใช่ก่อน เอาขึ้นตรงเทิงพอดี
โอ้ยมัดกล้วย
สร้างมัดเอา
สร้าง
สร้างมัดเอารถดอก
ให้สร้างมัดให้ก็ได้เดี๋ยวรวดมัดสร้าง
สร้างเห็ดรถดอกมือเขาจะบ่นั่น
พายุยังบ่มาได้พวงน้อยก็เอาเนาะ
ปลูกเสาเอกแล้วนะครับ
เอาเด้อเอาบ่อนง่วงไม่ลายไปเขาย่องนี่บ่
บ่บ่เอา
เอาบ่อนข้องเก้ากำคำเก้าปุ่มนี่บ่
บ่
เอาถ้าเราอยู่เอาบ่อนทุ่มกินเย็นนี่เนาะ
โอ้ดีงามดีงามเอาเอา
มัดเอาเด้อ เอานั่นสร้างกามามัดด้วยเด้อเพิ่น
นี่สร้างมัดให้แล้วพร้อม
มาถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกะสร้างหลายๆเฮือนเด้อมันจะเห็ดเป็ดบัด แล้วก็นิมนต์ค่อยไปนี่ บริเวณทราบปลาขาวบริเวณข้าวปลาย่างแล้วหอมเนียม
เอาโยงกันเลยเหรอแม่ อ๋อโยงใส่สิญโยงกันเลย
จังทิฏฐิกัมมังทิฏฐิตริยะตถาคโต ทิฏฐิเตโช ทิฏฐิลาโภนิรันตรังสปติทิภวันตุ ให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี สาธุสาธุอิติปารมิตาปิจาอิติสัพพโยมากตาโทนมนุปโตอิติโสจโตนะโม ตามพนดเด้อ มหาฤกษ์มหามงคลจะได้ยกเสาเอกขึ้นซะก่อนจะได้ยกเสาโทขึ้นนำหลัง อ้าวบัดนี้ทั้งหลายทั้งปวงพร้อมด้วยประการทั้งปวง ขอสิริมงคลและสยะทั้งหลายจงมาเกิดแก่เจ้าบ้านเจ้าเรือนในกาลบัดนี้ ก็ข้าเทิน
อ้าว
ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน
อ้าว อ้าวรวยรวยเฮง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 ปังปัง
เอวัง ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขแล
อป้ราชิตปัลลังเกสีเส
ว
ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาป
เออโชคดีมีไส้ได้โห
โตปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง
ใส่กับบักไงเหรอ
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมัง วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตันเท ปทากินีไซ
โย
ไซ
โย
ไซ
โย
อ้าวสาธุ
หมาร่ำรวย
สาธุสาธุ
ดึงลงมานี่แหละก็ไปผูกใส่เสาอันนั้นเลยอ้าวบัดนี้ <coughs> งามยามดีสิได้ยกเสาโทเด้อคู่เดียวกันกับเสาเอกเสาเงินเสาซานเป็นสิริมงคลในการบัดนี้เด้อ โสอัทลาโทสุขิโตวิลุนโหพุทธศาสเนอโลโกสุขิโตโหหิสหสาเพงยาติปิสาอัทลาทาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิเตอัทรัตถาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหัสสะเพหิยาติพี
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง เฮงปังปังอยู่ดีมีสุขครับ
ติปารมิตาติงสาอิติสัพปัญโยมาคตาอิติโพนมโนปัตโตอิติปิโสจะเตนะโมอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนัสสัพพเทวตานุภาเวนัสทธาโสที ภวันตุเต ไส
โย
ไส
โย
ไส
โย สาธุรวยๆเฮงๆปังๆครับ
ครับเอาเตรียมการซะก่อนครับ
เจ้าบ้านนะครับโรยไปนะครับ
อยู่เรื่องสะกอนแล้วลุยกัน
ยิ้มมาทันเฉยเลย บินโดยตรงมาจากกรุงเทพทันจ้อย
ครับเพื่อนผมเขาอยู่จัก
เสสังมังคลังยาจามะเสสังมังคลังยาจามะเสสังมังคลังยาจามะข้าพเจ้าทั้งหลายขอถอยขอลายังอาหารมงคลนี้แจกลูกแจกหลานกินแล้วเป็นยาแก้ยาพิษ แก้ทั้งโรคทั้งหลายทั้งปวงอันนี้พร้อมกับทั้งเป็นสิริมงคลผู้ให้ ให้เป็นโชคผู้หลับให้เป็นโชคเอาไปทำการสิ่งใดเป็นสิริมงคลสืบต่อไปก็ขาด
สาธุ